สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อคนที่เรานึกถึง ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คนที่เรานึกถึงนะครับ ราศีกันย์นะครับ ถ้าเราไปต่อ ควรไปต่อ เรามาดูไพ่กันนะครับ จะเป็นยังไง ตัวตัวตัวคุณเอง ตัวคุณเป็นอย่างไร ถ้าไปต่อนะ ราชาถ้วย ราชาถ้วยคืออะไร ในความหมาย คนมีเสน่ห์ เจ้าอารมณ์ คมคาย ใช่ไหม เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง เอาอกเอาใจเก่ง เอาใจใส่ดีเป็นพิเศษ เป็นคนอารมณ์ดีว่างั้นเถอะ ตัวคุณนะครับ อ่า ค่อนข้างจะเอาอกเอาใจคนอื่นง่าย เอาอกเอาใจคนอื่นเก่ง รู้ใจนะครับ ราชาถ้วย ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความ มีความสุข อ่า มีความสุขแต่ราชาถ้วยก็บางครั้งความสุขอารมณ์ดีมันก็จะมีเรื่องของความอึดอัดใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อ่า แล้วก็มีเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อะไรประมาณนี้ มันก็จะวนเวียนวนเวียนตามสภาวะของอารมณ์นะครับผม แล้วชีวิตล่ะ ชีวิตเป็นอย่างไร ใบที่สอง สองเหรียญ โอ้โห สองเหรียญนี่ ต้องทำอย่างไวเลยด้วยความช่ำชอง อ่า ในสองเหรียญความหมายคือทำอย่างช่ำชองว่องไว สองเหรียญคือ สองใจหรือเปล่า <laughs> สองเหรียญคือการเงินพอกินพอใช้ อ่า พอเราได้ keyword แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ชีวิตมันก็จะหมุนๆอย่างนี้แหละ เออ มันต้องปรับ balance ปรับสมดุลทำนู่นทำนี่ ชีวิตก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ แคล่วคล่องว่องไวใช่ไหม ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตัวคุณเองนี่แหละ ในเรื่องของสภาวะความรู้สึกและอารมณ์ อืม เป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่เหมือนกันนะ อ่า แต่เป็นคนอ่อนไหว โรแมนติกอ่อนไหว เกี่ยวกับ แล้วก็ต้องปรับอารมณ์ปรับตัวปรับใจอยู่เสมอ ราชาถ้วยสองเหรียญนะครับ นี่คือคนที่เรานึกถึงนะ ไปต่อนะ ต้องคอยตามใจอ่ะ เอาพูดง่ายๆเลย คอยตามใจ คอยปรับตัว อ่า มายังไงก็มาอย่างนั้น เอา เอาจะเอายังไงก็เอา เดี๋ยวเราก็ปรับตัวของเราเอง อ่า คนที่เรานึกถึงควรไปต่อเรามาดูว่าสาเหตุของการอยู่ต่อ เหตุผลประกอบ สาเหตุของการอยู่ต่อและเหตุผลประกอบสาเหตุคืออะไร หกดาบโอ้โหสาเหตุ หกดาบคืออะไรหกดาบ การเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ที่ดีกว่าการก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงก็คือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีกว่าอยากให้ดีกว่าเดิม อืมหนีความ หนีความจนหรือเปล่า พยายามทำดีที่สุดด้วยเหตุผลคือเราพยายามทำดีที่สุดแล้ว อืม keyword ของมันคือความดีที่สุดสาเหตุเพราะเราเราเราอยากจะทำดีทำดีให้สุดอะ ไหนๆอยู่แล้วเราก็ ชีวิตก็จะต้องคอยปรับสมดุลคอยตามเขา แต่เราก็อยากจะทำดีที่สุดไง อยากทำให้ดีที่สุด อ่า The Star ก็ค่อยๆเป็นก็มันเป็นความทรงจำที่ดี ค่อยๆทำไปอ่าบทสรุป ก็ต้องทำตามใจเขา อืมเขาจะยังไงเราก็ทำตามใจเขาไหนเห็นไหมไพ่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย ราชาถ้วยเอาอกเอาใจเก่งแต่ไพ่ปรากฏแล้วว่าเนี่ยต้องคอยตามใจเขาตลอดนะเขาอาจจะมีอายุมากหน่อยเรียกใช้ทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย ไม่ว่างเว้นเลยมือเป็นระวิงเลย อ่าใช้ปุ๊บมาปั๊บใช้ปั๊บมาปุ๊บอ่าแล้วปรับตัวตลอดเวลาเพราะว่าอะไรอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงปรับตัวไปปรับตัวมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราทำดีที่สุด อ่าเพราะว่ามันมีความทรงจำดีๆกันอยู่ นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันทำดีสองใบเนี่ยคือทำดีที่สุดคือ ไปต่อแต่เราก็ตามใจเขาเนาะเออถือว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้วแหละ มันมีความประทับใจบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น นะครับบางบางทีแบบเราอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ มันก็เป็นการดีกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรเลย เพราะว่ามันยังไงซะมันก็ทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเองแหละ คนที่เรานึกถึงนะไปต่อนะ คือเราก็ต้อง เป็นคนที่คอยปฏิบัติเอาอกเอาใจรับใช้เขา มาเอางี้ก่อนนะ ต่อไปคนที่เรานึกถึงราศีกันย์ครับคนที่เรานึกถึง แล้วถ้าเราพอล่ะ พอแค่นี้ไม่ไปต่อแล้วพอแค่นี้ไพ่จะออกมาเป็นยังไงหน้าตาของไพ่ตัวคุณเอง โอ้โหขึ้นเดอะมูน มันมีเรื่องของความกังวลใจเป็นคนเศร้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ขาดเขาเราก็อยู่ไม่ได้เหรอ ใช่ไหมมันมีเรื่องสภาวะของความกังวลใจเข้ามา The Moon keyword คืออะไร คนที่มีความวิตกกังวล อีกหนึ่งความหมายของ The Moon คือ คิดถึงไม่พ้นวัน ยังไม่ทันไรเลยก็คิดถึงแล้ว เออ The Moon มีความผิดหวัง นี่แหละ เกี่ยวกับหวังหวังคิดคิดนี่แหละ เออ ค่อนข้างออกจากคิดมาก คิดถึง อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ทันข้ามวันแล้วก็คิดถึงแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้น อาจจะเพราะรักเขานะ อ่า เขาเคยดีกับเรา เราพร้อมที่จะเต็มใจปฏิบัติรับใช้เขา แต่ถ้าเราพอไม่ไปต่อ The Moon มาทันทีเลย มีความคิดวิตกกังวล ชีวิตเป็นยังไง ชีวิตก็เป็นเจ้านายตัวเองนะ ชีวิตก็จะเป็นเจ้านายตัวเอง ไม่ต้องไปคอยรับใช้ใคร นะ เป็นนายตัวเอง ได้ทำตามใจตัวเองละ ราชาไม้ ราชาไม้ keyword ของราชาไม้คือมีเหตุมีผลและมีความรับผิดชอบ ก็ดูแลตัวเองแล้วกัน นะ เรามาดูซิสาเหตุ อะไรล่ะ สาเหตุอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าพอแค่นี้ เจอคนใหม่เหรอ อาจจะพบเจอคนใหม่ เก้าถ้วย เก้าถ้วยคืออะไร แปดถ้วยนะครับ ขอโทษ แปดถ้วยคืออะไร ละทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง แต่ก็ไม่ แต่ก็ลืมไม่ได้ อ่า ละทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง แต่ก็ลืมไม่ได้ แปดถ้วยในอีกความหมายหนึ่ง ทิ้งไว้เพียงความทรงจำ กับอีกหนึ่งความหมายคือละทิ้งความฝันแล้วเดินตามทางของตัวเอง คือฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคนที่เรานึกถึงไม่เอาละไม่ไปต่อละ ก็คือคุณพบเจอคนใหม่ อืม หลักๆเลยพบเจอคนใหม่อยากเป็นนายตัวเองอยากทำอะไรที่มันอิสระมากขึ้น แต่คุณก็จะน้อยๆหน่อยนะ น้อยๆมีความกังวลเครียดเล็กๆ มาดูใบสุดท้ายสรุป สรุปเป็นแปดไม้ มันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราต้องเลือกทำ แปดไม้ แปดไม้คืออะไร ความหมายของแปดไม้คือการรับผิดชอบที่มีมากขึ้น อ่า มีความรับผิดชอบมากขึ้น แปดไม้ ความสัมพันธ์ที่ดูอึดอัด แปดไม้ อ่าเพราะมันแน่นมากเลยอึดอัด แปดไม้ มันมีการขยับขยาย เพราะฉะนั้น อาจจะต้องไปไปพบเจออะไรใหม่ๆอยากจะทำอื่นๆบ้างอยากทำอะไรบ้างอยากจะทำ อะไรที่มันแตกต่างจากนี้บ้างหรืออาจจะไปพบผู้คนที่หลากหลาย อ่าเพราะว่าอยู่กับ เนี่ยอยู่กับลุงคนเนี้ยอยู่กับตางเนี้ยโอ้ไม่ได้ไปไหนแล้วเอาอกเอาใจเป็น เป็นสาวรับใช้เลยอะ ตกลงนี่เป็นคนคนรักหรือเป็นสาวรับใช้ คนที่เรานึกถึงนี่ เขาต้องการอะไรเขาเหมือนเป็น ฮ่องเต้เปรียบเหมือนอ๋องฮ่องเต้อะไรเงี้ย อยากได้อะไรต้องได้อยากทำอะไรต้องทำสั่งการเรานี่ก็คอยเอาอกเอาใจเขา เหมือนเป็นแจ๋วเลยนะทำให้เขาทุกอย่าง แต่ถ้าเราเลือกเลือกที่จะพอ ไม่ไปต่อเราก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละแล้วก็ไปเจอพบเจอคนใหม่ๆหาหนทางใหม่ๆยังชีวิตยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเลือกที่จะ ไปต่อก็ อยู่กับเขานี่แหละ แต่ไพ่ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่ไพ่ก็คือถ้าอยู่กับเขา มันมันมีตำแหน่งชีวิตเป็นสองเหรียญมีเงินกินมีเงินใช้ อยู่กับเขาเขาก็ให้กินให้ใช้ไม่ได้ให้เยอะเท่าไหร่นะพอมีกินพอมีใช้ไม่ได้ถือว่าร่ำรวยอะไร อ่าแต่ก็ต้องยอมเหนื่อยยอมทำตามที่เขาสั่งเขาที่ต้อง คอยเอาอกเอาใจคอยประเราะ คอยเอาอกเอาใจเขาแต่ถ้าคุณเลือกที่จะพอแค่นี้ไปละไม่เอาละ มันก็ มันมีความกังวลใจถ้ามันขึ้น The Fool มาถือว่าไพ่ดี ว่าคุณได้ทำตามใจแต่มันมันขึ้นเป็น The Moon ก็มีความนอยๆมีความเศร้าใจมีความวิตกกังวลว่า ไอ้ที่เจอคนใหม่มันจะดีไหมมันไอ้คนใหม่มันจะทำให้เรา สุขสบายไหมไอ้คนใหม่ที่ที่เจอเข้ามาเนี่ยมันจะเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราก็มีภาวะของความกังวล ว่าไอ้คนที่เข้ามา หรือคนที่เราต้องพบเจอถ้าไม่ใช่ของตาคนเนี้ย จะไว้ใจได้ไหมจะมีคนอื่นอีกไหมเพราะว่า ไพ่เนี่ยบอกว่าถ้าเราอยู่กับเขาเขาก็มีเราคนเดียว ใช่ป่ะมันไม่มีไพ่อื่นที่เขาบอกว่าเขาก็มีหลายคนไม่ใช่ แต่ถ้าเราเลือกที่จะพอไม่ไปต่ออีกคนที่เข้ามาใหม่จะไว้ใจได้ไหม มันจะมีใครแอบซ่อนไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปเริ่มต้นกันใหม่ ใช่ไหมล่ะกลัวเรื่องการผิดหวัง เพราะว่าแปดไม้มันจบคืออาจจะต้องเจอใครหลายๆคน อืม อาจจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งบางที บางครั้งคนเราก็ไม่อยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ ใช่ไหมอยู่กับคนนี้แหละมันมันคุ้นแล้วมันชินแล้วทำใจได้แล้วก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆยาวๆมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ทำตามใจทำตามใจเสร็จก็หมดวันแล้วเดี๋ยวก็จบแล้ว อืมก็เหนื่อยนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็ค่อยทำไปอะไรประมาณนี้แต่ถ้าพอแล้วโอเคละมัน มันก็ต้องเป็นนายตัวเองใช่ไหมต้องจัดการอะไรด้วยตัวเองพอไปเจอคนใหม่เราก็ไม่แน่ใจว่า ไอ้คนที่มาใหม่มันจะเจ้าชู้ไหมมันจะ เราจะไปเหนื่อยเหนื่อยไหมต้องไปปรับความเข้าใจอะไรอีกไหมมันต้องไปเริ่มต้นใหม่ไง อืม โอเคนะครับเป็นแนวทางให้กับชาวราศีกันย์ ลองตัดสินใจดู แต่ไพ่ก็มีแนวโน้มว่า ก็คงไปต่อแหละเพราะว่ามันไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร นะครับแต่ถ้าเกิดพอมันก็ต้องธรรมดาแหละพอจากตรงนี้มันต้องไปเริ่มต้นใหม่ทุกที่แหละ นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเค จบแล้วนะครับชาวราศีกันย์ ลองดูเป็นข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ